Good morning เช้าวันที่ห้าครับผม ไป สวนล้าง กิจวัตรเดิมครับ ระหว่างที่อมน้ำมันก็ไปเดินเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่ ทางเข้านะครับ ทางเข้าแบบ walk in นะฮะ เพราะว่าส่วนที่ผมนอนเนี่ยมันเป็นส่วนของรีสอร์ทด้านหลังแล้ว เราเข้าจากด้านหลังก็คือเอารถเข้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทางเข้าด้านหน้า ก็คือที่มี พ่อปู่ชีวกะโกมารภัจจ์นะครับ แล้วก็มีพระปางนาคปก นั่นคือส่วนหน้าของ ธัญญะสมุยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขึ้นมาส่วนล้างก่อน เครื่องดื่มเช้าวันที่ห้านี้ก็เป็นเครื่องดื่ม ชากัญชานะครับผม โอ้ยร้อน
อืม
ไม่ได้เป่า อาจารย์แก้วไหมครับ
เอาเลยครับ
จะได้หลับพิวๆหน่อย
เอาเลยฮะ
อืมหอม เช้าวันที่ห้าครับ มาดูน้ำหนักกันหน่อย อัปเดตกันหน่อย
ลง
ลง เป็นขีดครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า ถือว่าโอเค
อืม
นะครับผม อาจารย์ลงไหมครับ
ลงเป็นขีดเหมือนกันครับ
ลงเป็นขีดเหมือนกัน
เมื่อวานสิบหกสิบหกเท่าไหร่นะ วันนี้เหลือ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า เมื่อวานสิบหกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อาจารย์ดื่มไหมครับน้ำมัน
ดื่มแล้วครับ ดื่มขวดใหญ่ครับ แต่ผมว่าจะดื่มสอง สองรอบพอ
สองแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผม
สองรอบพอเพราะว่า
ดูก่อน
ขวดใหญ่กับขวดเล็กไม่งั้นจะกินน้ำไม่ได้
เอาเย็นๆไม่ผมโอเค โอเค
สั่งไว้ก็ดีกว่า
สามร้อยดีกว่า
จริงๆมันก็ ยากแค่ตอนตอนแรกอ่ะพอมันเข้าไปแล้วก็สบายแล้ว แต่พยายามอย่าให้มันดันขึ้นมาที่คอ
ใช่
ระหว่างวันนะนะคือนอนให้หัวสูงๆถ้ากินไปแล้วอย่าเพิ่งไปนอนเลย เอาหัวสูงๆไว้หรือเดินทำอะไรรีแลกซ์ไปห้ามวิ่งนะเพราะว่าลองแล้วลองวิ่งแล้วจ็อกกิ้งดันขึ้นมาคอครับขมแบบแสบคอมาก
โห สุดยอด
มันจะทรมานช่วงนี้แหละ <coughs> วันที่ห้าแล้วเนี่ย มันจะยากนิดนึงมันจะกลืนยากหน่อยนึง
แต่แต่น้ำมัน
ด้วยความเอียนมันอะ
แต่น้ำมันนี่แปลกนะพี่ท็อปกินแล้วไม่หิวข้าวนะ
เออแต่มันไม่หิวข้าว
ใช่ไหมไม่หิวข้าวเลย
คือถ้าถ้าไม่มีความอยากเกิดขึ้นมาในหัวแล้วก็ไม่ได้เห็นเฟซเพื่อนที่เลื่อนมาแล้วเจออาหารนะก็จะไม่รู้สึกอยาก ไม่ออกไปข้างนอกเมื่อวานนี้ดันแรดออกไปข้างนอกไงขับรถไปหาซื้อยากันยุงแบบเสียบไฟฟ้าไปเซเว่น โอ้โหตอนนี้แล้วกิเลสเกิด ต้องรีบกลับให้ไวเลยไม่งั้น <coughs> ทรมานเพราะว่าเห็นของอร่อยอร่อยแล้วมันไม่ได้กินนะ เนี่ยตอนนี้คืออร่อยสุดของเราตอนนี้คือนี่ฮะ มะขามเปียก โรยเกลือ แอบไหลไหลแล้วรู้ ดูอยู่อ่ะ ไปเลยไปเข้าครัวเลยไปหยิบมาเลย โอเคครับ
จิ้มบนมือแม่กอบปั๊บเนี่ยมันค่อยละลายเป็นเลือด ก่อนที่มันจะเป็นก้อนเนี่ยมันเป็นริ่มเลือดมาก่อนนะคะอันเนี้ยเสร็จแล้วมันก็จะละลายเป็นเลือดออกมาอย่างนี้ เดี๋ยว เนี่ยแล้วอันเนี้ยอันนี้คือชิ้นมะเร็งแล้วนะคะ อ่าอืม อืม เนี่ยแล้วว่าหมอจะเจออ่ะ ดูดิ เนี่ยถ้าถ้าพากรอบเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะหายไปเลย ถ้ากรอบเล่นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอ่ะมันก็จะมันก็จะกลายเป็น ริ่มตัวนี้ก็จะหายไป
เป็นเลือด เป็นเลือดใช่ไหมแม่กอบ
เลือดค่ะมันก็กลายเป็นเลือดมันก็เป็นก้อนนะคะ
อืม
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
นะคะออกใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ ใครอะพี่แอ๋วเหรอ น้ำมันที่อยู่ในตับแล้วก็อยู่ในไต น้ำมันสกปรกน้ำมันที่น้ำมันที่ กินกับของทอดของอะไรเงี้ยเพราะเจก็เป็นเจที่ปรุงแต่งอ่ะ อาจารย์ต้องเปลี่ยนอาหารเนาะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญที่สุดอาจารย์ไม่รอดจากการที่ สะเก็ดเงิน
อื
อันนี้เลือดหนืด เลือดหนืด ไขมันในตับสูงไตรกลีเซอไรด์สูงคอเลสเตอรอลสูง หายใจลึกไม่ได้ นะคะอันนี้องค์รวมไม่ดีถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ อาจารย์ไหวนี่กินสามเวลาเหมือนกันใช่ไหมเมื่อวานหรือได้แค่สองน่าจะสอง
เมื่อวานได้ได้ได้สองเวลาสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบสองเวลา
ได้สองเพราะว่ามัน สองร้อยโอเคก็กินสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบไปนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีอย่างนี้เยอะกว่านี้อีกแต่ครั้งนี้ไม่ดีครั้งนี้ก็ไม่ดีของใคร ท๊อฟฟี่
ครับแม่
ไอ้ลูกตัวนี้ไม่ใช่ปอดตัวนี้มาจากม้าม อ่ะอันนี้ไขมันในตับแผ่นแผ่นแผ่นเอ่อ อันนี้ประมาณสามกิโลสามกิโลลูกกินเท่าไหร่เมื่อวาน
สามสามมื้อครับ
สามมื้อสองร้อยสองร้อยสองร้อย
เช้ากลางวันเย็น สองร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อย
ตอนเช้าเท่าไรสองร้อยเหรอ
สองร้อยห้าสิบครับ
เออกินแบบนี้
เมื่อเช้านี้ก็สองร้อยห้าสิบ
อ่ะกินแบบนี้พรุ่งนี้จะได้สามเวลาได้ไหม
ครับ
สามเวลาเลยเหรอครับ
เออ
สามเวลาเลยเหรอครับ
แอนมาดูนี่ดิเอ๊ะอย่าไปยืนไกลถังสิคะกำลังตรวจถังหนูอยู่หนูจะไปไกลถังหนูได้ยังไง
เป็นคนพยายาม
มาใกล้ๆจะได้เห็นเลยมันไม่ต้องกลัว ลูกดูนี่แอนออกเยอะมากกว่านี้ของแอนอ่าดูลูก
ครับผม
อ่ะแอนดูนี่ดูพันธุกรรมมะเร็ง อันนี้
ครับ
อันนี้เป็นพันธุกรรมมะเร็งอันนี้ของแอนวันนี้ตัวที่กวาดไปได้มากที่สุดเลยก็คือตัวที่เขาเรียกว่านิ่วในตับ
ครับ
นะแล้วก็แอนเคยนอนนอนกรนเยอะๆไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลยใช่ไหมไหนสามีไหนภรรยาไปไหน
มีนิ้วด้วย
พอตัวนี้ออกมาปั๊บเนี่ยใต้น่องอ่ะจะที่มันตึงๆอ่ะมันก็จะมีแรงนะคะแล้วก็คอเลสเตอรอลอ่ะอันนี้คอเลสเตอรอลเลยนะ ออกเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจไหมที่ได้มา โอ้ยเดี๋ยวมาคุยกันก่อน เป็นมะเร็งมานานแค่ไหนแล้วก็ให้คีโมไปไหมหรืออะไรหรือเปล่าลูก
เป็นมาปีนี้ปีที่เจ็ด
เป็นนี่ปีที่เจ็ด แล้วหมอผ่า
ให้คีโมมาสองโดส
ตอนนี้ล่ะคะลูกไม่
เช้าวันนี้สิ่งที่ดีใจที่สุดนะครับคือ YouTube ที่ผมลงไป มีแฟนคลับดูแล้วตามมา ตามมาตั้งแต่วันแรกที่ผมลง อี พี เลยนะ คือเป็นมะเร็งคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะครับ มายังไม่ทันได้พูดอะไรกับแม่กอบนะ มานี่คือไปยืนดูแม่กอบตรวจถังเลยนะครับแม่กอบมองหน้าปุ๊บแล้วแม่กอบก็พูดว่า เป็นมะเร็งใช่ไหม เป็นมะเร็งที่เต้านมใช่ไหมใช่ถูกหมดทุกอย่างนะครับ แม่กอบบอกแม่กอบเข้าไปกอดนะแล้วก็บอกว่าหายลูกหายมาเดี๋ยวแม่ช่วยดูแล ผมตาจะไหลแล้วก็เขามาขอบคุณผม คือ เราเห็นแววตาที่มันแบบ มีความหวังแล้วเรารู้สึกตื้นตันใจ มีตามมาสามคนนะครับวันนี้นะครับตามมาสามคนจาก YouTube Toffy Jully นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอเป็นสะพานบุญบอกต่อๆกันไปใครที่ ไม่เชื่ออยากมาสัมผัสด้วยตัวเอง มาครับ ผม เอาหัวเป็นประกันว่า มันดีมากๆมันสุดยอด เชื่อผม เป็นไงครับเห็นถังแล้วเป็นไงครับ
หนักครับ
<laughs> มีถังของตัวเองแล้ว
กินไหม กินน้ำมันแล้วเป็นไงลูกบอกพี่ท็อปสิ
กินน้ำมันแล้วเป็นไงครับ
เหมือนน้ำส้มครับ
อ่ากินได้เนาะอร่อยเนาะ
อร่อยครับ
อ่า คุณแม่ไหมคุณแม่
อร่อย
ดูจากไหนมาครับ ขออนุญาต
ดูจากเอ่อ Facebook ของพี่ท็อปค่ะ
แล้วก็ตามมาเลย
แล้วก็ตามมาเลยใช่
แล้ว วันนี้คือวันแรกใช่ไหม
วันนี้เริ่ม
เริ่มวันที่สองแล้วครับ
เริ่มวันที่สองมาถึงเมื่อวานใช่ค่ะ
อ๋อนี่วันที่สองแล้วเหรอ อ๋อแต่เพิ่งเจอกันเนาะเริ่มวันที่สองแล้วเป็นไงครับ เห็นถังแล้วเป็นไง
อืมน่ากลัว
วันนี้ซุปจะเป็นอะไร
โอ้โหหาซุปอย่างเดียวเลยนะ
อร่อย
ไหนลองบอกอธิบายให้ฟังหน่อยว่าว่าว่า ได้มาด้วยตัวเองแล้วเป็นไงครับ
คือพอเราได้มาสัมผัสจริงๆแล้ว คือไม่ใช่แค่การดีท็อกซ์แม้กระทั่งการปฏิบัติหลายๆอย่างค่ะเลยให้เราเรื่องอาหารการกินเรื่องแบบ สิ่งที่เราไม่คิดว่าแบบ ในอุจจาระของเรามันสามารถบอกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันจะออกมาขนาดนี้เนาะไม่น่าเชื่อว่าร่างกายเรามันจะเก็บอะไรได้ขนาดนี้
ใช่ เพราะว่า แต่ละคนบางคนแบบเหมือนจะสุขภาพดีแต่ก็แบบ มีเชื้อมะเร็งอะไรแบบเนี้ย
เออ คนที่มาด้วยอีกคนหนึ่งคือมาด้วยกันใช่ไหม
พี่จ๋าก็คือเผอิญว่าบังเอิญไปเจอกันตอนจองตั๋ว แล้วพอดีก็แบบเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี อาจารย์โอเล่เหมือนกันแล้วก็
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้จักมาก่อนเจอกันตอนจองตั๋ว
ไม่รู้จักกันมาก่อนค่ะ ใช่ค่ะก็เลยมามาไฟล์เดียวกันแต่ว่ามาคนละเที่ยว
อ๋อ ที่พี่แกเป็นมะเร็งมานะ
ใช่ค่ะก็เพิ่งจะทราบ
อ๋อคือตามตามรอยมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็เจอของพี่ท๊อฟฟี่เหมือนกันแล้วก็พี่เขาก็มาเลยแล้วก็เผอิญว่าไปในบูธด้วยกันที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนั้น
อ๋อ สาธุครับ โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับไป
บาย
เที่ยงครับ ได้เวลาไปเติมน้ำมันอีกหนึ่งมื้อนะฮะ สรุปแล้ว เม็ดดำๆเมื่อวานนี้ มันกลายเป็นนิ่วฮะ นิ่วในตับ หรือนิ่วใน อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่กรอบบอกเมื่อเช้านี้ หลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นดูว่า เติมน้ำมันไปเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะ เดี๋ยวเติมตอนเที่ยงอีก ถ้าถ่ายอีก ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกว่ามีอะไรแปลกปลอม ที่แตกต่างจากของ เมื่อวานนี้บ้าง ที่หลุดออกมาจากร่างกายเรา นะครับ เพราะว่าแต่ละวันต้องนั่งลุ้น ถึงต้องตรวจการบ้านทุกเช้าไง ว่าของที่มันออกมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักวันเดียวนะครับ
แล้วก็ยัง
เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้สูตรไหนครับเนี่ย
สุดเตี๋ยวเนี่ย
<laughs> สูตรเตี๋ยว ส้มผสมมะขามเปียก โอ้โห
แล้วก็ยาลมตรงกลางด้วยมันเป็นเคล็ดลับค่ะ
โอ้โห
เนี่ย กินแล้วไม่มีคลื่นไส้ ไม่มีคลื่นเหียนเวียนไส้
โอ้โห
ถ้าคลื่นไส้ถ้าอาการไม่ดีอมเกลือเลย อมเกลือไว้ใต้ลิ้น
น้องส้มกินเก่งนะดูดูกระโดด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 
หา อ๋อ กำลังจะกระดก
ไม่มีความที่ว่าอึกอักกับเพื่อน
อืม เพื่อความสวยเพื่อความ อืมเห็นไหมเออ
กินเก่งกว่าเพื่อนนะ
นานๆมา
เก่งมาก อ่า ตบด้วยสูตรเตี๋ยวฮะ
สุขภาพไม่ต้องเจ็บตัวนะ มีร่มมาไหมน้อง
สรุปเติมไปอีกสองร้อยนะครับตอนแรกชั่งใจอยู่ว่าจะจะเติมดีไหม แต่ไหนๆก็ไหนๆละเดินมาแล้วเติมอีกสองร้อยแล้วเดี๋ยวเย็นหกโมงเย็นเลยอีกสองร้อยก็เป็นสามมื้อครบนะครับวันนี้ พี่ส้มก็เช่นกันเติมไปแล้วเรียบร้อย สองร้อยหนึ่งเมื่อกี้นี้ โอ้ยฝนตกติดฝน
เขาเพิ่งไปซื้อมา
น้องท็อปบอกให้ไปทำห้องให้หน่อยไม่ได้ทำสองวันแล้ว
เอนไซม์บ่ายสองครับ
น้องท็อปอ่าห้องยี่สิบเอ็ดอ่ะ
สำหรับ ใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับข้างบนนี้ก็มี ฟิตเนสแบบครบวงจรนะฮะ เครื่องออกกำลังกายเยอะมากเลยนะครับ นี่ดู โอ้อย่างเจ๋งอะ สุดยอด แล้วช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย โดยเฉพาะที่นี่เขามีต้นไม้แบบเยอะมากครับ มันก็จะทำให้ดูร่มรื่นนะ คุณสามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยนะ รีแลกซ์ได้ทุกส่วน มีเปลยวน มีอะไรแบบ เก๋ๆนะครับ ซุปอะไรครับมื้อนี้
ซุปข้าวค่ะ ซุปข้าวที่แบบว่ามีแต่น้ำนะคะ
จะคล้ายๆโจ๊กอะนะ อ่า
ของบ้านเรา ตอนนี้เรามาใช้เทียนดำเพราะเทียนดำเป็นของเอเชียอินเดีย อะโวคาโดมันก็ยังอยู่ในพวกนิวซีแลนด์ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เราก็มาใช้น้ำมัน hemp ซึ่งน้ำมัน hemp เราตอนนี้เรามาจากกาแฟบูเบ ก็เป็นของบ้านเราจริงๆเราอยากแค่น้ำมัน hemp ล้วนๆด้วย
ตอนนี้คือผสมอะไรเนี่ย
สี่ตัว เดี๋ยวทำหน้ามันคนไม่กล้ากิน
ผมกินให้ดูทุกวันเลยแม่แล้วบอกว่าอร่อย เพราะว่า มันมีอันนี้อยู่
ยังไม่หมดเลย
อยากอยาก
เอ้ย
ผมว่าสู้ได้นะเพราะว่า
ถ้าถ่ายได้ก็ไม่มีปัญหา
นี่นี่คือ วันแรกมานี่ต้องเรียกว่าท้อแท้
ฟินฟิน
ถ้าไม่กล้ากิน ไม่แต่สามมื้อเหรอ
ต้องหายต้องหาย
สามมื้อต่อวัน
คนอยาก
วันนี้ห้าแล้ว สบาย
เอ้า
เรียบร้อยครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งตั้งแต่ คลิปแรกนะฮะ ว่าในห้องเนี่ยเขามีแผ่นร้อนนะครับนะครับ เอาวางไว้ที่หัวเตียง แผ่นร้อนใช้ทำอะไร ใช้ ประคบหลังจากที่เราดื่มน้ำมันนะครับ ให้น้ำมันเนี่ยมันไม่ ไม่จับ เป็นไข นะครับ ให้มันได้ทำงานเต็มที่นะครับ แล้วเราก็มานวดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้มันมีความเคลื่อนไหวอยู่ใน ร่างกายเรานะครับ มันจะได้แทรกซึมเข้าไปทุกอนู นี่คือแผ่นประคบร้อน วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ไปอีกหนึ่งวันสำหรับวันที่ห้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งการบ้านของเช้าวันที่หกเจอกันครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ